ตอนนี้สถานการณ์นะคะ กำลังแบบย่ำแย่มากเลยนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ เรื่องการอยู่การกิน เรื่องของศัตรูภัยอันตรายต่างๆนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าฟ้าเปิดฟ้าแยกนะคะ มารมันเข้ามาเยอะมาก ถล่มเข้ามากันเยอะมากนะคะ เทวดาก็รบกับมาร มนุษย์ก็ยังรบกันนะคะ ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ ฝ่ายมารได้เปรียบ กำลังพุทธศาสนาก็ถดถอย แรงศรัทธาของชาวพุทธก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ตอนนี้ ที่จะพึ่งได้ตอนนี้ ที่จะพึ่งได้ตอนนี้ ก็อ่อนแรงนะคะ ท้อใจเหมือนกัน เมื่อไหร่จะฟื้นกำลังได้ เพราะคนที่รอเนี่ย <laughs> จะรอไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ หลายคนเนี่ยแบบสะบักสะบอมนะคะ แต่แบบว่า อีกคนหนึ่งอ่ะกำลังใจถดถอยอ่ะ อายุก็เยอะ โดนทำร้ายจิตใจ ทุกด้าน ไม่มีกำลังที่จะสู้ ก็ไม่ได้สู้คนเดียว แต่เบื้องหลังอ่ะ ยังมีประเทศชาติ ยังมี สาม ยังมีอีกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะ ธงสีชาติอะ จะปล่อยให้มันพังไปเลยหรือไง ทำอะไรก็ต้องรีบทำ เพราะว่าทุกคนเนี่ย มันมีชี้ชะตาด้วยเวลาและอายุไข ถ้ามันเลยไปแล้วเนี่ย มันย้อนกลับมาไม่ได้ ถึงเวลา สู้ก็ต้องสู้ ถึงเวลาที่จะลุยก็ต้องลุย จะมา ใจอ่อนเป็นผู้หญิงไม่ได้ ต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ไม่ขาดกันแต่ต้องเด็ดขาดแค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ทำตามบัญชา ทำเป็นระบบ ไม่ขัดแย้งกับสัจธรรม ไม่ขัดแย้งกับความเป็นจริง การไม่ยอมรับก็คือการขัดแย้งต่อความเป็นจริง เท่ากับโมหะแล้ว หลงว่าสิ่งนั้นมันต้องเป็นเช่นนั้น ทั้งๆที่ฝนมันต้องตก อย่าตกสิฝน แดดอย่าออกสิแดด เช้ามาแดดก็ต้องออก อย่าออกสิแดด เธอจงรักเรา เธออย่าหักหลังเรา ในเมื่อเขาหักหลังเรา เธอจงอย่าหักหลังเรา เธอจงรักเรา มันหักหลังมานานแล้ว เขาไม่ได้เป็นพวกเรามานานแล้ว เขาต้องการที่จะฆ่าเธอมานานแล้ว สิ่งที่เธอเห็นเนี่ย เขาสร้างว่าดีดูดี แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีแผนการร้าย เธอยังแบบ ทำไมเขาถึงทำกับฉันอย่างนี้ ยังอ้อนวอนวิงวอนขอความรักความไว้วางใจ มันพังไปแล้วค่ะ กระจกมันแตกร้าวไปแล้ว มันจะมาสร้างให้มันเหมือนเดิมอะ ต่อกาวให้มันเหมือนเดิมอะ มันคือของที่แตกไปแล้ว ใจอะมันแตกสลายไปหมดแล้ว จะกลับมาเหมือนเดิมมันมาไม่ได้ ฉะนั้นเราต้อง เป็นผู้ที่ยืนหยัด เป็นผู้ที่อยู่กับความถูกต้อง ทำอะไรก็ต้องทำ เด็ดขาดแต่ไม่ขาดกัน